สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเป็น Horror Game นะฮะ Halloween นะครับผม ก็คือเกมของ Michael Myers นั่นแหละฮะ Michael Myers ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกม fan-made ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนัง Halloween ปี 1987 นะครับผมของจอห์นคาร์เพนเตอร์นะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับมีให้โหลดฟรีในเว็บ itch.io นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ แต่ถ้าใครโหลดไม่เป็นเนี่ย ผมมีคลิปสอนดาวน์โหลด คลิกตรงลูกศรนี้เลยนะครับ วิธีดาวน์โหลดนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปดูกันเลยครับผมไมเคิล มเยอร์ โอเคมาเริ่มกันแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นพี่เลี้ยงนะครับของ เด็กคนหนึ่งในวันฮาโลวีนที่ชื่อว่าทอมมี่นะครับ มันจะมีเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ยังไงบ้างก็มาดูกันนะทำไมเสียงเพลงมาแล้วอะ โอเคกด F เฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ มีกระสุน reload โอ้โหโอเค อ๋อสามารถกดคลิกเมาส์เพื่อเปิดประตูได้ หรือว่ากด E เปิดแบบเร็วๆได้เลย เฮ้ยทิมมี่นี่ไม่ใช่เวลานอนของหนูเหรอฮะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าไปไหนนะ ไปสำรวจบ้านก่อน อุ้ย โอ้โหเสียงบันได กดตัว C มีการนั่ง ยังไงก็เสียงดังอยู่ดีบอกว่า ประตูล็อกนะครับ ล็อก ล็อก อันนี้ห้องทอมมี่นะครับ เราสามารถเข้าไปหลบได้ใช่ไหม <laughs> โอเคมารับสายกัน ให้ตายเถอะ
Doll residence.
มีหื่นไหนก็ไม่รู้ครับมาหายใจลดโทรศัพท์ เดี๋ยวเราไปส่งทิมมี่เข้านอนกันนะครับเพลงมันบิ้วจังเลย ไปเถอะทิมมี่ไอ้น้องรัก ทำไมเสียงเพลงบิ้วจังอะ close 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 window โอเคเดี๋ยวเราไปปิดหน้าต่างด้านล่างดีกว่า เฮ้ยอย่าบอกเปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไว้ตลอดเวลา ให้ตายเถอะ คิดอะไรอยู่เนี่ยคุณพี่เลี้ยง แต่ตัวเราชื่ออะไรนี่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ปิดให้หมดโอ้โหปิดให้หมดโอ้โหกล้าเปิดได้ยังไงวะเนี่ยบ้านต่ำขนาดนี้ ฮะ เดี๋ยว เราได้กุญแจอะไรมาเนี่ย เดี๋ยว what นี่กูออกมาหลังบ้านได้ไงเนี่ย แล้วผมต้องทำอะไรต่อเฮ้ยเฮ้ย what มีคนจะเข้ามา ผมมีปืนเอ้ยยังไม่มีด้วยว่ะ เสียงเพลงบิ้วยัง อุ้ยโอ้ยโห พี่หน้าขาวพี่ไมเคิลครับ มาผมห้าวผม สิทธิ์เด็ดโอ้โหไฟดับเหรอ ไฟ restore power ว่าแต่ทางลงใต้โอ้โห อยู่ข้างนอกแน่นอนทุกคน นี่ไง แม่งเดินลงไปข้างล่างชัวร์ What the hell ล็อกด้วยนะ มีคนเดินอยู่ในบ้านเหรอ เสียงบ้านนี่ดังมากเลย What? เฮ้ยเว้ยเด็ก มาทำไมเนี่ย What? <laughs> ผมโดนทอมมี่หลอกแล้วทุกคน เฮียทอมมี่มาได้ไงอะ ว่าแต่กุญแจอยู่ไหนอะทอมมี่ ทอมมี่ อุ้ย ทอมมี่หาย เสียงเพลงนี้ก็บิ้วเหลือเกิน โอเคผมต้องหากุญแจชั้นใต้ดินสินะ ว่าแต่มันอยู่ไหนอ่ะผมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมชั้นใต้ดินบ้านนี้มันถึงอยู่ด้านนอกแบบนี้นะฮะเวลาที่ไฟดับทั้งบ้านเงี้ยเราก็ต้องลงไปสับคัทเอาท์ที่ใต้ดินใช่ไหมงั้นเราก็ต้องออกมาข้างนอกสิคือตอนที่ไมเคิลมัน jump scare เราอยู่เนี่ย แปลว่าตัวแม่งต้องสูงมากเลยเพราะว่าตัวมันครึ่งแบบหน้าอกครึ่งหนึ่งของหน้าต่างแล้วอะ อุ้ยโอ้โห โอ้โหมาอยู่นี่เหรอทอมมี่ อ๋อมีการหายใจด้วย <laughs> ไอ้ตายเถอะ คือเสียงเพลงมันทำให้แบบมันดังเกินไปนะครับผมก็เลยลดเสียงหน่อยนะฮะ แบบ ไม่โฟกัสเลยกูลุ้นอยู่ตลอดเวลา คือผมไม่รู้ว่าผมตาถั่วหรือว่าผม สายตาไม่ดีแต่แบบผมไม่เห็นกุญแจเลยทุกคน ไมเคิลคงรอผมแบบโอ้ยมึงนานเหลือเกินแบบประมาณว่ารอสวบอยู่ชั้นใต้ดินแต่แบบเมื่อไหร่จะลงมาอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเป็นกุญแจมันควรจะอยู่ตรงนี้ปะใช่ไหม แต่นี้ไม่เจอ หรือว่ามันบักวะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นใหม่นะฮะ เอ้ยโอ้โหเจอแล้ว ตะกี้มันไม่มี เสียงอะไรอ่ะหนู เฮ้ย โอเคเราจะทำตัวเป็นนะเฮ้ยไอ้ทอมมี่เด็กเปรตมึงอีกแล้วเหรอ ไปซ่อนอยู่ในล็อกเกอร์ไป อ้าว ไม่ใช่กุญแจประตูนี้ มันก็แปลว่าต้องเป็นกุญแจของห้องอื่นสินะ โอเคห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องทำงานมีตู้ให้หลบด้วย โอเคผมเปิดไว้ก่อนเลย มีกุญแจ อีกดอกหนึ่ง มันเป็นห้องกุญแจเก็บแบบ โอ้โหมันกุญแจและกุญแจแล้วไงเนี่ยฮะ ไม่ใช่ห้องนี้ มา เสียเวลามากเลยนะที่ต้องหากุญแจน่ะ ปราปราปราปา มึงหลบอยู่ไหน ไม่เชื่อหรอกว่า อุ๊ยอะไรอ่ะกุญแจอีก ผมไม่เชื่อหรอกนะว่ามัน สับไฟเสร็จแล้วมันจะกระโดดข้ามรั้วไปอ่ะ รีบขึ้นไปโอ้โห แล้วจะทำยังไงอ่ะ ฮะ ยังไม่ตายใช่ไหมคิวโอ้โหไม่ต้องหันมาอย่างนี้ อ๋อ เฮ้ยผมรู้แล้วเว้ยคือ ไม่ใช่ โอเค โอ้โหกูจะซ่อนเนี่ย แป๊บนึงนะผมว่าในห้องนี้ มีปืนต้องมีปืนเชื่อดิ ขนาดจะ เดี๋ยว โอ้โห จะหมดแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วออกไปเถอะ ออกไปเถอะ <laughs> กูจะตายแล้วโอ้ย อะไรอะเปิดประตูทำไมอะ แอะ นี่ปืนมันอยู่ตรงนี้ โหลด มี3 นัด ไอคิวไมเคิลมาเยอะ เฮ้ย พนุ่ม ทอมมี่เป็นไงบ้างวะ โอเคอยู่นะ อุ๊ย เลือดเรานี่นะ มาว่า มาสิพี่หนุ่ม พันเอ้ยลืมมันทีละนัด เข้าเต็มหัว What the fuck 3 นัดแล้วมึงไม่ตายได้ยังไง กูเดี๋ยวจะตาย หมา วู้ วิ่งสวนวิ่งสวน ผมปิดประตูใส่ตัวเองเมื่อกี้เสียงเพลงเบาไปหน่อย นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ได้ละได้ละ เปิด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  ไอ้ ปืนอยู่คนละที่ แต่หายทอมมี่นุ่น มันอยู่ตรงนี้ ทำไมผมไม่มองให้มันรอบครอบมา ทำอะไรฮะ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ตายมึงเอ้ยไม่ตายได้ยังไง เก่งเหรอวายโอ้มันเก่งจริงเว้ยมันเก่งจริงเว้ย โอ้ย <laughs> ขาเป๋ ผมยิงหัวมันแต่ขามันเป๋ ยิงขาเป๋ ขาเป๋ได้ยังไง <laughs> What the hell เชื่อดิมันยังไม่ตายเว้ยอ้าว อะ ทุกคนครับเหตุการณ์ต่อจากนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เราไม่ควร toxic กับ คนอื่นหรือว่าคนในเกมออนไลน์แต่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่เกมออนไลน์กูยิงได้ยิงแม่งยิงแม่งข้อหาทำกูตายทำผมตาย และนี่คือทั้งหมดของเกม Halloween นะครับผมเกมมันก็อาจจะเป็นเกมสั้นๆนั่นแหละครับผมแต่ว่า ผมเป็นคนที่ตาไม่ค่อยดีนะก็พูดง่ายๆว่าตาถั่วได้เลยนะครับก็เลยทำให้เกมนี้มันอาจจะดูนานไปหน่อยนะครับผมหวังว่าจะ enjoy กันนะครับถ้าใครอยากลองโหลดมาเล่นเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ description นะครับเหมือนที่ผมบอกไว้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับคนที่มาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม